ไอ้น้องไอ้น้องปืนเลย
ห้ามแล้วห้ามแล้ว
เงียบเลย
save แล้ว save แล้ว
นิ่งไว้นิ่งไว้เห็นกันเห็นกันไม่รู้ยังเห็นกันน่ะ
แจมือมาแจมือมาแจมือยุ่งก่อน ใส่เลยใส่เลย
นิ่งไว้
เอียงไว้เอียงไว้
ภาพมาดูภาพ
เอากระเป๋าใส่เลย ของในรถครับ กระเป๋าใส่เลย
ของครับยังไม่ได้เช็คนะคาดาอยู่เลยนะ
โอเคครับรถ พี่
ไปดูรถข้างหน้าจับดูรถข้างหน้าหน่อย
ตรงนั้นมีกี่คนครับ
สอง ดูรถข้างหน้า ไปไหนไม่ได้แล้วกุญแจเอาถอดไว้แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
เอานะเอานะ
พี่ดอนเอาไปนั่ง
ไป
ขวาง
เอาหนุ่มมา
นั่งพิงล้อนั่งพิงล้อนั่งพิงล้อฮะมันต้องเอาตรงนี้
เอานั่งลงไว้ มึงยกหัวไว้
เอา อายุเท่าไหร่วะ16
เดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวเก็บปืนก่อน
เมื่อกี้ไอ้นั่นผมต่อเลยเป็นรถครับผมนั่นแหละ
ยังมันต้นครับรถ
นี่ก่อน
ลง ไป
แล้ว
ตามเห็นยังไง
ข้างหน้ามีสองหนึ่ง
เดี๋ยวเช็คเพราะว่ารถแจงว่า รถจะรู้ครับ
เดี๋ยว ถ่ายภาพนิ่ง ตอนรถเขาอัดอ่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ภาพนิ่งกว้างๆน้องถ่ายให้กันกว้างๆ
นะครับ
แล้วถ่าย